รถพุ่มพวงสามล้อกินดีช็อป X กินสบายใจ กระแสตอบรับจากกลุ่มผู้บริโภคดีเกินคาด โดยในระยะเริ่มต้น ได้นำไปให้บริการในเขตอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี บริเวณสถานีโทรทัศน์ NBT อุบลราชธานี บริเวณหน้าร้านเมืองทองเภสัช และบริเวณบ้านแคนคำ มีผลิตภัณฑ์จากกลุ่มเกษตรกรอินทรีย์ ผ่านการรับรองมาตรฐาน PGS กินสบายใจ และอาหารปลอดภัย หลากหลายรายการจัดจำหน่าย
ตอนเช้าเราอยู่ที่โรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานี แล้วก็จุดที่2เรามาที่สถานีโทรทัศน์ NBT นะคะ เพื่อที่จะเอาอาหารปลอดภัย เอาอาหารอินทรีย์ เอาพืชผักต่างๆเนี่ยมาบริการผู้บริโภคทุกท่านถึงหน่วยงาน แล้วก็ตอนเย็นเราก็มีอีก2จุดที่เราจะไปนะคะ ก็คือสามแยกแคนคำบริเวณร้านอาซาโดหรือว่าเมืองทองเภสัชนะคะ แล้วก็ซอยต่างๆทั้ง 13 ซอยของหมู่บ้านแคนคำ ตำบลไร่น้อย อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี เราก็จะใช้รถกินดีนี่แหละค่ะ วิ่งเข้าทุกซอยเลย เพื่อที่จะเอาอาหารเหล่านี้ไปบริการทุกท่านนะคะ
คือให้ความใส่ใจในเรื่องผักเพราะว่าผักนี่เราทานเยอะหมายความว่าเราต้องทานทุกวันมันอยู่ในองค์ประกอบเป็นส่วนประกอบของอาหารหรือว่าทานสดด้วยเนี่ยก็มีใช่ไหมคะการรับประทานผักจากกินสบายใจเนี่ยต้องบอกว่าทำให้เรารู้สึกสบายใจแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าทานอะไรที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพก็จะทำให้ความเสี่ยงในเรื่องของการเกิดโรคต่างๆในอนาคตเนี่ยมันน้อยลง
เพราะว่าตั้งแต่เราโตมาเราก็ทานผักอยู่แล้ว เป็นคนที่ชอบทานผัก แล้วก็มาทานจริงๆจังๆมากๆเลยก็คือในช่วงที่เป็นวัยทำงาน เพราะว่าเรารู้ว่าผักแต่ละอย่างบางทีมันปนเปื้อน เราก็อยากจะให้ลูกเราเนี่ยได้รับผักที่มันปลอดสาร เราก็เลือกที่จะทานผักจากแหล่งที่มีที่มาที่ถูกต้อง แล้วเราก็เริ่มที่จะทานผักจริงๆจังๆมันก็ดีกับเรา มันทำให้เราไม่ป่วยนั่นเองค่ะ
โครงการดังกล่าวเกิดจากการต่อยอดโมเดลจากงานวิจัยของดร.กฤตยา อุทโธ คณะบริหารศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ในการเชื่อมโยงผักอินทรีย์สู่ผู้บริโภค โดยมูลนิธิสื่อ Sangsook โครงการกินสบายใจ ร่วมกับกินดีช็อป ได้จัดระดมทุนผ่านทางโครงการเทใจ ในช่วงปลายปี 2568 ที่ผ่านมา คาดหวังส่งเสริมการเพิ่มฐานการผลิตของเกษตรกรสูงวัย กระจายสู่ผู้บริโภคต่อ เกิดเป็นโมเดลกิจการเล็กๆ ของผู้ประกอบการคนรุ่นใหม่ ที่เป็นข้อต่อสำคัญของงานส่งเสริมเกษตรอินทรีย์
มีหลายหน่วยงานมากแสดงความประสงค์มาว่าจัดตารางวิ่งเข้าไปบริการที่หน่วยงานหน่อย สัปดาห์ละครั้ง อย่างเช่นสำนักงานพาณิชย์จังหวัดหรือโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยโรงพยาบาลวารินชำราบเนี่ยก็สนใจที่จะให้เราวิ่งรถคันนี้เข้าไป เราก็อยู่ระหว่างการจัดตารางด้วย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งตอนนี้รถนุชเป็นคนขับ แล้วก็กำลังหัดให้น้องใหม่น้องทิพย์นะคะ ถ้าน้องขับคล่องมีความมั่นใจในการขับเนี่ยเราก็จะมีคนขับรถได้หลายคนในรถ1คันเนี่ยเราก็จะจัดคิวจัดเวรไปกระจายไปตามหน่วยงานต่างๆเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสที่ผู้บริโภคจะเข้าถึงอาหารที่เราผลิตแบบระบบที่มันเกิดจากความยั่งยืนได้มากขึ้นค่ะ